สวัสดีค่ะ เทพีบ้านไพรสาวไทยในต่างแดนนะคะ ผู้หญิงคนหนึ่งที่สู้ชีวิต แล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของร้าน มีร้านนวดเป็นของตัวเอง2ร้านนะคะ แล้วก็มีบ้าน เป็นของตัวเอง ด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้กับ หลายๆคนนะคะที่ อยากรู้ว่ามีเคล็ดลับอะไรถึงมีความสำเร็จ เร็วนะคะ นี่ก็ถือว่าชีวิตนิดมา จากที่ ผู้หญิงคนหนึ่งสามีไม่ได้มีบ้านที่จะพาอยู่นะคะ เราต้องอาศัยอยู่ในแคมปิ้งในรถบ้านเก่าๆ แล้วเราสู้ชีวิตยังไงถึงมาถึงจุดนี้ได้ภายใน2ปี นิดมาอยู่ที่นี่4ปีนะคะ แล้วก็สามารถเป็นเจ้าของร้านนวด2ร้าน จากที่สามีไม่ได้มีบ้านอยู่ แล้วเราสามารถมีบ้าน เราทำยังไงนะคะ ก็คือ นิดมีเคล็ดลับดีๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนก็คือ 1เราไม่ต้องไปเสือกเรื่องของชาวบ้านนะคะ ตั้งใจทำงานแล้วก็ ประหยัดอดออมนะคะและ ที่สำคัญคือ เรียนรู้และพัฒนาฝีมือของเรานะคะ เราไม่ใช่ว่าเราเรียนมาแค่นี้เราบอกโอ้เราเก่งแล้วแค่นี้ เราต้องพัฒนาฝีมือเราอยู่ตลอดเวลานะคะ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอันไหนที่ดีๆ เราก็ต้องไปอบรมเรียนรู้เพิ่มเติม ให้ความรู้กับตัวเอง ไม่หยุดนิ่งนะคะ แล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆกับการที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องลุกขึ้นมาทำนะคะ มันจะได้ไม่ต้องมีเวลาไปคิดเรื่องอื่นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอาใครมาเทียบกับเรา แล้วไม่ต้องเอาเราไปเทียบกับใคร เราจะต้องเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เก่งที่สุดในโลกเหมือนกัน ใครที่ทำได้เราต้องทำได้นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับ ดีๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ก้าวข้ามทุกเส้นทางนะคะ ไม่ว่าเส้นนั้นจะ โรยด้วยกลีบกุหลาบหรือจะโรยด้วยอะไรก็ตามนะคะ เราสามารถที่จะก้าวข้าม สิ่งต่างๆผ่านมาได้ วันนี้ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ แล้วก็มีความสุข <laughs> วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ